มาร่วมเตรียมความพร้อมให้กับเด็กๆ ในโลกที่พวกเขาได้เติบโตทำงาน ที่จะไม่ใช่โลกที่พวกเราเห็นในปัจจุบัน เพราะโลกกำลังถูกเปลี่ยนแปลงด้วยเทคโนโลยีอย่างก้าวกระโดด หรือที่เรียกว่าโลกกำลังถูก disrupt ทุกเสี้ยววินาที ไม่ว่าจะเป็นการคมนาคม การแพทย์ หรือทุกการกระทำในชีวิตประจำวัน ทั้งหมดนี้ล้วนมีเทคโนโลยีเป็นจุดศูนย์กลาง และเป็นบทบาทสำคัญของชีวิตของเรามากขึ้นอย่างต่อเนื่องและรวดเร็ว เพื่อนำไปสู่การพัฒนาชีวิตในทางที่ดี และเพื่ออำนวยความสะดวกสบายของมนุษย์มากขึ้นนั่นเอง ดังนั้นเด็กๆในวันนี้นอกจากจะต้องมีความรู้วิชาการที่ดีแล้วยังไม่เพียงพอ เพราะเด็กๆยุคนี้จำเป็นอย่างยิ่งยวดที่จะต้องถูกตระเตรียมความรู้และความสามารถ ซึ่งไม่ใช่แต่เป็นเพียงผู้ใช้เทคโนโลยีเป็นเท่านั้น แต่เด็กๆยุคนี้ควรได้รับการเตรียมความพร้อมสู่การเป็นผู้สร้างสรรค์เทคโนโลยีตั้งแต่ตอนนี้ และถูกส่งเสริมให้เป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีให้โลกของพวกเขาเองต่อไป
โปรแกรมส่งเสริมอัจฉริยภาพผู้เรียนด้านเทคโนโลยี Technology Excellence Program ระดับประถมศึกษาตอนปลาย ได้เปิดขึ้นเพื่อสามารถส่งเสริมให้เด็กๆ ได้เตรียมความพร้อมให้กับตนเองและสังคม ในโลกที่กำลังมีแต่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาท 360 องศา หลักสูตรนี้จะทำให้ได้เรียนรู้ทฤษฎี หลักการ ด้วยการลงมือปฏิบัติการจริง ผ่านกระบวนการเรียนที่สนุกสนาน ใฝ่เรียนรู้ ที่รวมความรู้ทั้งทางด้านศาสตร์และศิลป์ เพื่อให้เด็กๆ ได้เข้ามาสู่ประตูในการสร้างสรรค์นวัตกรรมเล็กๆ ที่เกิดจากแรงบันดาลใจอันยิ่งใหญ่ของเด็กๆ เอง ส่งเสริมการคิดสร้างสรรค์ ฝึกทักษะการกล้าแสดงออก และทักษะที่จำเป็นแห่งศตวรรษที่ 21 อย่างเข้มข้น ด้วยหลักสูตรหุ่นยนต์ FTC การเขียนโปรแกรม และด้านศิลปะจากประเทศสหรัฐอเมริกา มหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์ The National University of Singapore และมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ วิทยาลัยศิลปะ สื่อ และเทคโนโลยี
กลุ่มเนื้อหาการเรียนตลอดหลักสูตรแบ่งเป็น 4 ส่วนหลักๆ คือ 1. กลุ่มวิชาหุ่นยนต์และวิศวกรรมพื้นฐาน โดยเริ่มตั้งแต่การปูพื้นฐาน ตั้งแต่เริ่มต้น หรือไม่มีพื้นฐานเลย ด้วยทฤษฎี หลักการหุ่นยนต์ และวิศวกรรมพื้นฐาน จากการสอนโดยคุณครูวิศวกรเฉพาะที่เป็นกันเอง และเริ่มปูพื้นฐานทั้งการเขียนแบบอย่างง่าย อ่านแบบวงจรไฟฟ้า การปฏิบัติการเรียนรู้ผ่านอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ครบครันและทันสมัย เช่น ได้เรียนรู้ผ่านบอร์ดสมองกลอย่าง KidBright พร้อมสื่อการเรียนรู้จาก สวทช องค์กรที่พัฒนาด้านเทคโนโลยีของประเทศไทย และ Microbit ซึ่งเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีระดับสากล ที่มาพร้อมกับอุปกรณ์ต่อพ่วงให้สามารถเลือกใช้กันได้อย่างเต็มที่ ทำให้เด็กๆ ได้เข้าใจตกผลึกความรู้ด้าน STEM อย่างชัดเจน เช่น ด้าน Science ไม่ว่าจะเป็นด้านการเคลื่อนที่ แรง ความฝืด การทดเฟืองเพื่อผ่อนแรงหรือเพิ่มแรง หรือการตั้งสมมติฐาน ทดลอง และบันทึกผลในกระบวนการวิทยาศาสตร์ ด้านเทคโนโลยีที่ฝึกลอจิกในการเขียนโปรแกรม การใช้งานอินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัย การรู้เท่าทันเทคโนโลยี และความสามารถของอุปกรณ์เทคโนโลยีสมัยใหม่ ด้าน Engineering ในการทำงานตามหลักของวิศวกรรม การต่อวงจรไฟฟ้าอย่างปลอดภัย วาดแบบวงจรอิเล็กทรอนิกส์ได้อย่างถูกต้อง การทำงานของหุ่นยนต์วิศวกรรม และด้าน Mathematics เพื่อคำนวณหาอัตราทดเฟืองที่เหมาะสมกับการทำภารกิจต่างๆ การเพิ่มจำนวนที่เท่ากันเพื่อหารอบการวนลูป การหาเศษส่วนอย่างต่ำเพื่อเปรียบเทียบค่ากำลัง ซึ่งในกลุ่มวิชาด้านหุ่นยนต์อัตโนมัตินั้น นักเรียนแต่ละคนจะได้เรียนรู้และปฏิบัติการออกแบบ Design Robot เพื่อทำภารกิจ ตั้งแต่การลงมือปฏิบัติการประกอบหุ่นยนต์ และเขียนโปรแกรมเพื่อควบคุมหุ่นยนต์อัตโนมัติได้ ด้วยอุปกรณ์หุ่นยนต์พร้อมให้กับนักเรียน 1 คนต่อ 1 ชุด ไม่ว่าจะเป็นหุ่นยนต์ EV3 พร้อมชุดอุปกรณ์ต่อพ่วง หรือหุ่นยนต์แบบ Humanoid เช่นหุ่นยนต์ EdBot และ UBTech ที่มาจากการนำเข้าจากหลาย ๆ ประเทศ เพื่อให้เด็กได้สัมผัสควบคุมผ่านการเล่นและการเรียนรู้ในภารกิจที่แปลกใหม่ ได้ใช้จินตนาการและความรู้ในการแก้ปัญหา อีกทั้งยังมีหลักสูตรการแข่งขันหุ่นยนต์ระดับโลก ที่มีความท้าทายและเหมาะสมตามวัยจากประเทศสหรัฐอเมริกา หรือ First Tech Challenge และการส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านเวทีการแข่งขันหุ่นยนต์ในเวที World Robot Olympiad ให้เด็กๆที่สนใจได้สร้างความรู้จากแรงบันดาลใจในการเข้าแข่งขันหุ่นยนต์เวทีระดับภูมิภาค ประเทศ และนานาชาติ ซึ่งจากเด็กที่ไม่มีพื้นฐานมาก่อน สามารถแข่งขันได้รับรางวัลระดับประเทศอย่างต่อเนื่องมากมาย
2. กลุ่มวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์พื้นฐาน เด็กๆ จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ Computer Science ซึ่งเป็นหลักสูตรจาก National University of Singapore ที่ให้เด็กๆ ได้เรียนตั้งแต่วิทยาการคำนวณ จนถึงการเขียนโปรแกรม แอปพลิเคชัน หรือเกมที่ใช้งานได้บนมือถือ และสามารถดาวน์โหลดให้ใช้งานได้จริง เพราะทักษะการเขียนโปรแกรมจะกลายเป็นองค์ประกอบสำคัญของอาชีพในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นการทำงานด้านสาขาทางการแพทย์ การเงิน ศิลปะ นิติกรรม หรือเกษตรกรรม ทั้งหมดล้วนต้องมีความรู้ด้านนี้เป็นอย่างดี หลักสูตรจะเริ่มสำหรับผู้ที่ไม่มีพื้นฐานมาเลย เพื่อเริ่มฝึกฝน logic การเขียนโปรแกรมให้แข็งแรงที่สุดด้วยโปรแกรมสำเร็จรูปที่มีความน่ารัก น่าสนใจ ดึงดูดตามวัยของนักเรียน โดยมีหลักสูตร 5 เลเวลด้วยกัน เช่น Beginner Level 1 ใช้ Tynker.com และ Code Combat ปูพื้นฐานการคิดอย่างเป็นเหตุเป็นผล เป็นขั้นเป็นตอน และเป็นระบบ ด้วยการวาง Blockly เรียนรู้ผ่านตัวการ์ตูน เอฟเฟกต์แอนิเมชันประกอบคำสั่งต่างๆ ทำให้เด็กๆ จะได้เรียนรู้เรื่องโครงสร้างการเขียนโปรแกรม เช่น Flowchart และ Pseudocode และวิธีการทดสอบการเขียนโปรแกรม ไปจนถึงการวนลูปและคำสั่งให้ทำตามเงื่อนไขอย่างง่ายได้ Beginner Level 2 ได้ใช้ groklearning.com App Inventor และ code.org เพิ่มเติมส่วนการคิดอย่างมี logic ที่ซับซ้อนขึ้น เช่น การวนและซ้อนของลูป การวางเงื่อนไข ซ้อนเงื่อนไข โดยฝึกวนซ้ำไปเรื่อยๆ จนชำนาญ จะได้ทำการสร้างแอปพลิเคชันอย่างง่าย ให้สามารถลงมือถือใช้งานได้จริงๆ แต่ยังเป็นการสร้างโปรแกรมผ่านการวางบล็อกแบบ Blockly Intermediary Level 3 ได้ใช้ learnpython.org ได้เขียนโปรแกรมร่วมกับการพิมพ์อักษรแต่ละตัวแบบการพิมพ์สัมผัส โดยจะได้รับการฝึกพิมพ์สัมผัสก่อนหน้า ที่จะมาเรียนจนถึงจุดนี้ โดยโปรแกรมสามารถใช้งานได้ที่ไหนก็ได้ ผ่านเว็บไซต์สะดวกสบายในการเรียนรู้ Intermediate Level 4 ได้ใช้ PyCharm เตรียมความพร้อมความเป็นมืออาชีพด้วยการเขียนโปรแกรมด้วย IDE ที่สามารถใช้งานได้ดี และสร้างสรรค์ผลงานหนักๆได้เต็มที่ Advanced Level 5 ได้ใช้ Visual Studio Code สำหรับนักเรียนที่มุ่งมั่นอยากเป็นมืออาชีพมากขึ้น จะมีการสอนใช้โปรแกรมเครื่องมือการพัฒนาต่างๆ ในระดับสากลของนักพัฒนามืออาชีพ ในการพัฒนาโปรแกรมหลากหลายโปรแกรม
กลุ่มวิชาออกแบบศิลปะดิจิทัลพื้นฐาน เรียนรู้ตั้งแต่พื้นฐานองค์ประกอบศิลป์ เริ่มตั้งแต่จุด เส้น สี พื้นผิว การจัดองค์ประกอบในการสื่อสารภาพให้ตรงตามความต้องการ และหลักสำคัญในการออกแบบดิจิทัลอาร์ตเพื่อเปิดโลกแห่งจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ให้พวกเราได้ทดลองผ่านโปรแกรมคอมพิวเตอร์อย่างเหมาะสม พร้อมรู้จักกับเครื่องมือและโปรแกรมคอมพิวเตอร์พื้นฐานสำหรับสร้างสรรค์ผลงาน อย่างเช่น Krita หรือ MediBang Paint และ Adobe Photoshop โปรแกรมการวาดรูปด้านกราฟิกดีไซน์ ในการสร้างสรรค์ผลงานตามหลักการออกแบบการเผยแพร่สู่สาธารณชน ได้ทดลองการออกแบบแบรนด์และผลิตภัณฑ์ เช่น ออกแบบลายเสื้อ แก้วน้ำ เข็มกลัด หรือออกแบบแบนเนอร์ของตนเอง ฝึกการประยุกต์ใช้เทคนิคและความรู้ในการออกแบบที่สามารถนำไปใช้ได้ในเชิงพาณิชย์ รวมถึงเรียนรู้การสร้างผลงาน 3D ด้วย MakeHuman และ Autodesk Maya โปรแกรมสร้างโมเดล 3D ที่เป็นที่นิยมในอุตสาหกรรม จากการฝึกใช้เครื่องมือต่างๆ เพื่อสร้างผลงานทางศิลปะอีกรูปแบบหนึ่ง และการประยุกต์เข้ากับการออกแบบนวัตกรรม ร่วมกับความรู้ด้านวิศวกรรมอย่างสร้างสรรค์ เรียนรู้การสร้างภาพเคลื่อนไหวแบบ 2D ทั้งทางเทคนิค และองค์ประกอบต่างๆ เพื่อถ่ายทอดเรื่องราวหรือชิ้นงานเพื่อการนำเสนอที่มีความน่าสนใจ และนำไปต่อยอดกับการสร้างคลิปวิดีโอสั้นที่มีการเรียนรู้การลำดับภาพ เพิ่มความดึงดูดด้วยเทคนิคพิเศษต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเสียงประกอบ เอฟเฟกต์สุดล้ำ และการใช้เทคนิคอย่างสร้างสรรค์ ผ่านเครื่องมือการตัดต่อวิดีโออย่าง Adobe After Effects การสร้างสรรค์ผลงานออกสู่สาธารณชนได้
ซึ่งทั้งหมด 3 กลุ่มวิชา มีจุดประสงค์เพื่อให้เด็กๆ ได้สร้างสรรค์นวัตกรรมเล็กๆ ด้วยหัวใจอันยิ่งใหญ่ และเพื่อกระตุ้น หรือเน้นย้ำการสร้างความรู้ความเข้าใจ ผ่านการประยุกต์ใช้ความรู้ทางด้านหุ่นยนต์ และวิศวกรรมพื้นฐาน วิทยาการคอมพิวเตอร์พื้นฐาน และการออกแบบศิลปะดิจิทัลพื้นฐาน และนำมาตกผลึกเพื่อสร้างผลงานชิ้นงาน หรือนวัตกรรมเล็กๆ ที่เกิดจากแรงบันดาลใจของเด็กๆ เอง ที่มีคุณครูผู้เชี่ยวชาญทั้ง 3 กลุ่มวิชา คอยสอน ดูแล ให้คำปรึกษา ช่วยเหลือ และกำกับการปฏิบัติการ ตลอดการสร้างสรรค์นวัตกรรม เพื่อแก้ไขปัญหาของตนเอง ครอบครัว หรือโรงเรียน ได้จริงอย่างมีประสิทธิภาพ โดยทุกผลงานจะได้นำเสนอ จัดแสดง บอกเล่าการทำงาน และเรียนรู้ในงานนวัตกรรมของโรงเรียน ผ่านการได้เป็นตัวแทนในการนำเสนอ และมีการส่งเสริมฝึกทักษะการนำเสนอผลงานในรูปแบบ pitching ฝึกให้นักเรียนกล้าแสดงออก ในเวทีการแข่งขันระดับภูมิภาค ประเทศ และนานาชาติต่อไป
สุดท้ายก่อนนักเรียนจบหลักสูตรจะได้เรียนรู้การทำแฟ้มผลงานที่แสดงความเป็นตัวเองผ่านโปรแกรมคอมพิวเตอร์ตามหลักการที่ถูกต้อง เพื่อนำเสนอความสามารถและความภาคภูมิใจของตัวเองให้ผู้อื่นรับรู้ได้ชัดเจนและรวดเร็ว นำความเป็นตัวเองและผลงานให้เป็นที่ยอมรับได้ง่ายในการสัมภาษณ์เพื่อเข้าเรียนในโปรแกรมพิเศษด้านต่างๆต่อไปอย่างสบายๆ
โดยที่เด็กๆ จะมีห้องเรียนและห้องปฏิบัติการพิเศษที่เพียบพร้อม ณ ตึกใหม่ที่ชื่อว่า iCreate ซึ่งจะทำให้เด็กๆ ได้มีโอกาสไปเรียนรู้และทดลองร่วมกับอุปกรณ์ที่ครบครัน เตรียมความพร้อมสำหรับการเรียนรู้วิชาต่างๆ ในทุกด้านสำหรับนักเรียนส่งเสริมอัจฉริยภาพผู้เรียนด้านเทคโนโลยี Technology Excellence Program โดยอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เครื่องตั้งโต๊ะ โน้ตบุ๊ก แขนกล หุ่นยนต์ และอุปกรณ์เทคโนโลยีสุดล้ำ อีกทั้งยังมีห้องปฏิบัติการพิเศษที่ตอบโจทย์การเรียนรู้อย่างหลากหลาย เช่น ด้านการทำหุ่นยนต์จะได้เรียนที่สนาม Robo Playground ด้านศิลปะ Digital Art จะได้เรียนที่ห้องเรียน Dream Box ด้านวิศวกรรมจะได้เรียนที่ห้องปฏิบัติการด้านวิศวกรรม หรือ Web Lab และการเขียนโปรแกรมจะได้เรียนที่แล็บการเขียนโปรแกรม เป็นต้น
เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้กับเด็กๆ ได้ก้าวสู่โลกใหม่ ในที่ที่จะเตรียมความพร้อมลูกของคุณ ได้มีโอกาสเรียนรู้ทั้งวิชาการความรู้และการปฏิบัติการจริง ลงมือสร้างสรรค์เทคโนโลยีสิ่งใหม่ๆ ท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่ครบครัน ทันสมัย โดยบรรยากาศการสอนดูแลอย่างเป็นกันเอง กับคุณครูผู้เชี่ยวชาญแต่ละด้านอย่างใกล้ชิด กับโปรแกรมส่งเสริมอัจฉริยภาพผู้เรียนด้านเทคโนโลยี Technology Excellence Program ระดับประถมศึกษาตอนปลาย at the Prince Royal's College for all kids better choice better chance.